มาครับผมคนดู วันนี้ก็อยู่ใน full ฝรั่งเศส ไอ ดี ผมเองนะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย สำหรับมูลค่าทีมนะครับก็สิบเอ็ดตัวจริงรวมตัวสำรองด้วยก็จะประมาณอยู่ที่ห้าสิบล้านล้านนะนี่ประมาณ สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านล้านผมปัดเศษเป็นห้าสิบเลยแล้วกัน นะก็มีบักโจ้อย่างเดียวที่ไม่ได้อยู่ในฝรั่งเศสแล้วผมเอามายืนเพราะว่ามูลค่าทีมมันเอ้ยไม่ใช่มูลค่าทีมมูลค่านักเตะมันศูนย์ไงมันจะได้นับง่ายไม่ต้องมานั่งบวกเลขเยอะตำแหน่งแรกที่เลือกมาใช้งานนะเป็นทางด้านกิดมันเอามาเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนะอาจจะมีเอาลงปีกขวาบ้างปีกซ้ายบ้างเพราะว่าบางจังหวะก็แบบอยากให้มันเล่นตัดปั่นบางจังหวะก็อยากให้เปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนที่เอามาลงเนี่ยคือคือตรงนี้ไงนะปีกขวาก็ค่าตัวนะอยู่ที่เจ็ดล้านนะพลังก็มาประมาณนี้เลยแน่นๆเตอะๆอันนี้คือผมอัพพลังเพิ่มไปด้วยแล้วก็บวกบวกกับมีไอ้นี่ด้วยนะคุณดู feature boost ปัจจุบันครับอันนี้ ได้เพิ่มมาอีกเป็นพลังหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเลยทุ่มๆนะนี่ feature ปัจจุบัน ฝรั่งเศส สองพันยี่สิบสี่ นะครับต่อมาก็เป็นทางด้านหน้าเป้านะคุณดูหน้าเป้าก็เป็นเอ็มบัปเป้พลังก็คือมาตามนี้เลยสีทองมีให้เห็นค่าตัวประมาณ สี่จุดแปด ล้านล้านปัดเศษเป็น ห้า ล้านล้านก็ได้ อ่าอันนี้ก็ตีมากับมือเอ็มบัปเป้ได้ทีมประมาณนี้แหละให้ดูคิดมันเผื่ออยากคนอยากรู้ว่าทำทีมอะไรได้บ้างนะก็มีแอตมาดริดบาซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ไปชิลคิดมันพลังแฝงส่วนใหญ่ที่ยัดก็จะเป็นกระทิงกับ first touch นะสองอันต้องมีเกือบทุกตำแหน่งเลยและทางด้านปีกขวาเป็นเดมเบเล่ยี่สิบสาม ที วาย นะครับก็เนี่ยแหละพลังแฝงก็มาประมาณนี้เลยนะเรื่องค่าพลังนักเตะอันนี้ก็ boost มาเพิ่มนะสิบเอ็ดตัวจริงผม boost หมดเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดพยายาม boost ให้พลังมันเยอะที่สุดอ่ะอันนี้ก็ boost มาได้มาประมาณนี้เลยอันนี้ขึ้นทองได้หยัดขึ้นทองได้แต่ไม่ได้ทำต่อแล้วเบื่อแล้วในฝรั่งเศสเก็บไฮไลท์เสร็จก็ว่าจะน่าจะโละเลยต่อมาเป็นกลางรุกนะครับซีดานอันนี้ก็คือได้จากกิจทาวเวอร์บัลลองดอร์นะไม่ใช่บัลลองดอร์ดิเขาเรียกว่าอะไร Tower Ambassador ตอนช่วงนั้นก็เปิดได้ซีดานมาเรียกได้ว่าเป็นตัวหัวหัวอยู่เหมือนกัน ของปีมาดริดก็คือยืน top อะเปิดได้มาก็เลยลองเอามาเล่นเลยเพราะรอบก่อนที่เคยเปิดได้เราไม่ได้มาใช้งานอันนี้คือเราได้ใช้งานแล้วจะเป็นยังไงก็รอรับชมในไฮไลท์นะช่วงนี้ราคากราฟขาขึ้นแต่ก็ไม่ได้ขึ้นมากปกติซีดานมันราคาสิบสองกว่าล้านอยู่แล้วมันแพงกว่านี้นะครับต่อมาทางด้านกลางรับคู่อ่ะไม่ใช่กลางรับคู่เป็นทางด้าน ซี เอ็ม ก่อนนะเป็น อาร์ ซี เอ็ม กลางรับกลางยืน ซี เอ็ม ฝั่งขวา ก็เป็นทางด้าน วี เอล่านะครับอันนี้แค่ซื้อมาลองเล่นเฉยๆนะค่าตัวก็ไม่แพงมากแต่ทรงดีกว่า แอล เอ็น นิดนึงประมาณนี้ อ่ะอันนี้คือกลางรับเป็นลาบิโอปียูเว่นะครับราคาก็ประมาณสามล้านนะพลังแฝงก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ก็ใช้งานได้ดีอยู่ ประมาณนี้เลยพลังนี่ไปยืนกลางรับก็แดงเถือกแต่อัพทองได้นะเนี่ยเห็นนะอัพทองได้อยู่ยันพลังขึ้นได้แต่ไม่ยันแต้มหมดส่วนต่อมาเป็นทางด้านแบ็กซ้ายนะก็เป็นทางด้านเตโออันนี้ก็ตีมากับมือเลยนะพลังก็มาทองอยู่สองอันเท่ๆโกโก้ไปนะค่าตัวก็อยู่ สองจุดหก ล้านล้านนะ เอ็ม ค่อนข้างถูกเลยสำหรับเตโอราคานี้ boost อะไรพวกนี้ก็เป็น boost ปัจจุบัน boost บวกแปดแหละนะทางด้าน ซี บี นะครับฝั่งซ้ายนี่เป็นโกนาเต้ฝั่งขวานี่เป็นอูบาเมกาโนเรื่องความแข็งแกร่งนะผมมองว่าทั้งคู่เท่ากันอยู่แต่เดี๋ยวไว้สรุปท้ายคลิปให้ดูพลังคร่าวๆไปก่อนนะอันนี้คือพลังแฝงที่มีมาให้แล้วก็ช่วงนี้ราคาขาขึ้นอยู่อูบาเมกาโน ความเร็วสปีดต้นจบสกอร์จบสกอร์ไม่จำเป็นดูแค่ความเร็วก็พออุปาเมกาโน่บอกเลยว่าซิ่งมากดูดิกองหลังที่ความเร็วร้อยสี่ห้าดูดูดูเทียบความเร็วกันหน่อย ดูดิวิ่งเร็วกว่าเอ็มบัปเป้อีกนะทำเป็นเล่น ก็ทางด้านแบ็คขวาเป็นทางด้านคลอสนะครับผมแต่ผมชอบเรียกว่าคารัสตัวนี้ผมพยายามขึ้นบวกเก้าหลายรอบแล้วมันไม่ติดก็ก็หมดปัญญาแล้วแหละได้แค่บวกแปดมาเล่นก็จะเป็นยังไงก็รับชมช่วงท้ายคลิปเอานะครับบูททีมก็ได้น้อยมากเลยนะส่วนใหญ่ซื้อไปเล่นก็น่าจะเล่นฝรั่งเศสแต่พลังแฝงก็ดีนะแต่บวกแปดไม่ดีต้องเป็นบวกเก้าทางด้านผู้รักษาประตูก็เป็นยอริสนะอันนี้เป็นปีธรรมดาหาซื้อขายได้สบายๆไม่ limited ไม่ต้องนอกพลังแฝงยัดมาก็ตามนี้แหละพลังที่มีให้มาก็แน่นอยู่นะครับส่วนพลังก็ตามนี้เลยแล้วก็มีตัวสำรองที่ได้ลองเอาไปใช้งานนะ ก็มีเบนเซม่าโคโลเมนดี้อะไรอย่างเงี้ยเมนดี้นี่ก็ตีมากับมือก่อนหน้านี้คือเมนดี้ยืนตรงตำแหน่งนี้ แต่ว่าไม่ติด boost ปัจจุบันไงเมนดี้ผมก็เลยต้องเก็บ นะแล้วก็มีตูลาไมคอนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้สรุปช่วงท้ายคลิปเนาะคนดู ก็เดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์เลยนะครับแผนนี้คือแผนนี้เลยนะ
Oh, did you cry when I found you in the night? Staying up till five A M Told me you and him were friends. Woke up in a burning
คุณนึกว่าเลยคานนะเนี่ย
Blame myself, I should have known. The staying up late sealed our fate, buried in the catacombs.
แอ น
Life we made, such a fucking waste of time. Said you loved me till my heart decays. Guess my darling changed her mind and talks my heart online.
เรียบร้อย โอ้โหแล้วถีบด้วยเลย แล้วกิดมันมันถีบไงมันไม่ยิงมันไม่เตะมันถีบอะ แทงแม่นนะลูกนี้
Was I blind? Too afraid to find that you changed your mind from sleepless nights. Was I part of your design?
ปิ้วเอาอย่างน้อยก็เสมอแล้ววะ
Until I broke alone, no one heard my heart explode. It's a suicide dive, just nearing you die.
โอ้โหเดมเบเล่อย่างเก่งลูกนี้ผมคำนวณไว้หมดแล้วคนดู
Setting fire to the life we
ปั่นซ้ายเอ็มบัปเป้ไม่มีความแรงอะไรเลย
made. Of time. Said you loved me till my heart decays.
ว้ายเอ็มบัปเป้มาแล้ว ปิ้วเออเข้าทุกทีสรุปแม่งถนัดขวาหรือซ้ายวะทำไมปั่นขวาไม่เข้าปั่นซ้ายเข้าเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเตโอทำเนี่ย อะไรของแม่งเนี่ย ตกใจหมดเลย เน้นยิงไกลอย่างเดียวอะเกมมันลงโทษนะ บอกเลย จะไม่ให้เรายิงเข้า กูโดนมาแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดึงโกผิวเหมือนกันนะเนี่ย เกือบแล้วกู โดนเหลี่ยมอุดอูดเข้าแล้วไง จุดจุดจุดนะ งงเป็นไก่ตาแตกเจอเหลี่ยมอุดอูดเข้าให้ โอ้โห เข้าบอลแรงไม่ได้เลย อย่างนี้ไม่ได้เลย เอาเดมเบเล่มาจบหน่อยไป ทำใครไม่ทำ ทำอุดอูดเรา เอาไปหนึ่งเม็ด ปั่นซ้ายบัปเป้ โอ้โห อันนี้คือมีกรอบอยู่ในหัวไหม หรือเตะทิ้งเลย วิ่งชิวจัดเลยนะเว้ย ละโขเข้าให้เบนเซม่า เสาสองโล่งว่ะ หมักตรงให้เดมเบเล่ โอ้โห แล้วเดมเบเล่จ่ายเข้ม ว่าเฮ้ยเดมเบเล่เอาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยไม่จุดโทษเหรอ งานนี้มีแก้ เฮ้ย งานนี้มีแก้ งานนี้มีแก้ กูเตะออกให้ด้วย โอ้ยมันเซฟว่ะ ลาบิโอปั่นซ้าย โอ้ยมาแล้วเอ็มบัปเป้ หาช่องสวย โอ้โห สวยจัดเอ็มบัปเป้ ปั่นขวาสวยอ่ะ ซีดาน และก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไฮไลท์ full ฝรั่งเศส boost ปัจจุบัน ก็เดี๋ยวเริ่มเจาะไปทีละตัวก่อนเลยละกัน เพราะว่าน่าจะต้องพูดถึงหมดทุกตัวเลยนะแม่งเยอะชิบหายนะทางด้านกิตมันเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้น่าจะคุ้มสุดในทีมละกับค่าตัวเท่านี้อ่ากิตมันก็วิ่งดีหาช่องดียิงไกลได้นะครับ ข้อเสียมีแค่อย่างเดียวเลยที่ผมเห็นคือเรื่องการปะทะแค่นั้นแหละการเท้าขวาสองอย่างแค่นั้นเลยสำหรับกิตมันอ่าที่เหลือคือผมว่าเก่งเลยอะเพราะว่าเปิดบอลได้ยิงเองได้ ตัดบอลให้เพื่อนแบบเลี่ยนๆอะไรอย่างเงี้ยส่งทำได้ดีมงบอลก็ได้นะบางจังหวะมันเติมเกมทันมันก็ช่วยมงได้โคตรดีกิตมันแนะนำต่อมาเป็นทางด้านเอ็มบัปเป้นะครับผมรู้สึกว่าเร็วไม่ได้คุ้มขนาดนั้นสำหรับผมอะถ้าเลือกคุ้มอะไปเล่นทางด้านแบบโคโลอย่างเงี้ยหาปี top กว่านี้มาเล่นอะมันจะวิ่งดีกว่าเอ็มบัปเป้วิ่งบางจังหวะมันดูหนืดๆอ่ะไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแล้วก็พวกลูกยิงลูกปั่นบางลูกเบี้ยวมากถ้าไม่ได้ยิงเท้าขวาคือเบี้ยวเลยพยายามโฟกัสที่เท้าขวาเลยเอ็มบัปเป้แล้วก็แรงยิงต้องกดหลอดเกตค่อนข้างเยอะหน่อยถ้ากดน้อยแม่งยิงเบาชิบหายถ้าใครชอบทะลุช่องก็ไปหาเล่นได้เอ็มบัปเป้ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ตัวส่งต้องส่งดีมากนะจ่ายบอลเผื่อไปข้างหน้าให้เอ็มบัปเป้วิ่งอันนี้มันทำได้ดีมากสร้างจังหวะงานได้ก็จะแจ๋วต่อมาเดมเบเล่นะตัวนี้เปิดเรื่องการปะทะไปก่อนเลยอย่าเอาแม่งไปเบียดกับใครเลยตัวเนี้ยบางเฉียบแค่คู่แข่งอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้วิ่งมาปุ๊บเรากระเด็นแล้วนะคือมันป่อขนาดนั้นอะบางมากเบียดใครไม่เข้าเลยแล้วก็วิ่งไม่ได้พุ่งด้วยเอาตัววิ่งซิ่งฝรั่งเศสไว้เปิดบอลผมว่าดาร์บี้ยังดูดีกว่าเดมเบเล่เลยสำหรับผมอะผมเล่นแล้วรู้สึกไม่ค่อยเข้ามือแต่เรื่องปั่นบอลอะไรพวกนี้มันพอทำได้นะแต่ถ้าเอายิงไกลเต็มข้อเต็มแรงคือไม่ได้ใครชอบเล่น skill พิ้วๆอย่างเงี้ยผมก็เล่นยากด้วยเดมเบเล่ผมว่าตัวมันเล่นยากเว้ยแต่ค่าตัวมันไม่แพงแล้วมัน limited ด้วยก็เลยลองเอามาเล่นดูก็ก็ดีตรงที่มันส่งได้เนี่ยแหละมันถนัดสองเท้าแล้วส่งบอลไม่ได้เบี้ยวมากเอาไว้ออกริมเส้นแล้วปาดเข้าในให้เพื่อนยิงอะไรพวกนี้ทำได้อยู่ ต่อมาก็เป็นทางด้านซีดานนะครับก็ข้อดีสำหรับซีดานเลยนะก็คือลูกปั่นแต่ต้องเล็งดีๆถ้าเล็งไม่ดีไม่เข้านะแล้วก็ปั่นเท้าซ้ายเบามากเรื่องการแทงทะลุช่องบางจังหวะก็มีเป๋ต้องเล็งแม่นๆแล้วแรงต้องพอดีเลยถึงจะส่งแบบถึงจุดตลอดคือก่อนหน้านี้เรา full อะไรวะ full เชลซีมาเดอะบอยอย่างเงี้ยมันจ่ายมันเผื่อจังหวะมันยังพอวิ่งทันนะซีดานไม่ทันเลยเวลาจ่ายบอลให้เพื่อนต้องจ่ายแบบเป๊ะๆแล้วก็จังหวะเกมรุกข้อเสียอย่างแรกเลยคือความเร็วแม่งเต่าที่หายจังหวะเบียดอะไรพวกนี้ก็เบียดไม่ได้ด้วยแต่ถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งอ่ะแหละเพราะว่ามันเลี้ยงบอลดีมากซีดานอ่ะใครเล่นจอยผมบอกเลยว่าโคตรโกงนะเล่นคีย์บอร์ดก็โกงเหมือนกันถ้าคุมดีๆแต่ผมคุมไม่ได้เก่งขนาดนั้นไงผมก็แบบมือใหม่หัดเล่นอะไรอย่างงี้นะคุมอาจจะไม่ได้พิ้วมากถ้าใครคุมพิ้วๆอ่ะแม่งโกงใช้เลี้ยงบอลแบบใหม่แล้วก็เลี้ยงล็อกแตกล็อกแตกไปฮะแล้วไปยิงในกรอบอะไรพวกนี้ซีดานทำได้ดีเลยต่อมาเป็นทางด้านวิเอล่านะครับ ที่เห็นเลยนะจ่ายบอลเบี้ยวบ่อย แต่ข้อดีก่อนแล้วข้อดีก่อนข้อเสียไว้ที่หลังข้อดีก็คือเรื่องการปะทะอะไรเงี้ยการปะทะวิ่งกดดันเคลียร์กลางอากาศทำได้ดีมากนะส่วนข้อเสียก็คือจ่ายบอลเบี้ยวมาก เท้าเท้าถนัดมันยังเบี้ยวเลยแล้วเท้าไม่ถนัดไม่ต้องพูดหรอกแล้วกันนะเท้าซ้ายอะเท้าซ้ายคือเบี้ยวจัดเลยผมขึ้นเกมเป๋แล้วโดนสวนเพราะวิเอล่าค่อนข้างที่จะบ่อยด้วย เวลาจ่ายบอลแล้วมันชอบไปออกเท้าซ้ายอ่ะเป๋เลยนะไม่เหมือนปีซีซีนะที่จ่ายบอลเท้าซ้ายแล้วแบบทรงดีกว่าอันนี้คือทรงเสียเลยอะปะทะเนี่ยดีนะใครซื้อมายืนซื้อมาปะทะซื้อมาได้จริงๆเอาไปยืน ซี บี ก็ยืนได้อยู่แหละเบสโรครับไม่แย่หรอกลองหาไปยืนดูกันได้ นะครับต่อมาเป็นทางด้านลาบิโอนะไอตัวนี้ข้อดีที่ผมว่าเด็ดมันไล่บอลโหดไล่บอลโหดแล้วก็ยิงไกลได้แต่ข้อเสียของมันก็คล้ายๆวิเอร่าแหละผมมองว่ามันจ่ายบอลเท้าเบี้ยวไปหน่อยบอลออกเท้าที่ไรดูเบี้ยวดูอะไรตลอดเลยแล้วก็ไม่ได้คล่องตัวมากนะเลี้ยงบอลแบบพลิกตัวอะไรพวกนี้อย่าไปพลิกบ่อยสองตัวนี้ตัวมันใหญ่เทอะทะพลิกตัวบ่อยๆมันจะเสียจังหวะได้ถ้าจะเล่นจังหวะพลิกบ่อยๆไปเล่นกับแผงหน้าตัวมันเล็กประมาณนั้นต่อมาเตโอครับอันนี้ก็เก่งสุดในแดนหลังปะไม่หรอกเก่งสุดในทางด้านแบ็คดีกว่ามันมีสองตัวเตโอเนี่ยเคลียร์กลางอากาศผมว่าให้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าโอกาสพลาดในการเคลียร์กลางอากาศคือน้อย ถ้าโดนเจาะทางด้านเตโอแต่ถ้าโดนเจาะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะหลุดลุ่ยเตโอมันเคลียร์กลางอากาศดีแล้วก็ปะทะแน่นแล้วก็ความเร็วก็ใช้ได้เลยความอึดนี่คือวิ่งได้ทั้งเกมนะ วิ่งได้สองเกมเลย ลงหนึ่งแมตช์อะเล่นวิ่งแบบไม่ต้องพักอะเตโออะความอึดเหลือๆเก่งคุ้มค่ามากถ้าต่อไปทำฟูมิลานผมน่าจะเก็บไว้เล่นนะแต่ถ้าไม่ได้ทำก็อาจจะขายทิ้งไป ประมาณนั้น ต่อมาเป็นทางด้านโกนาเต้นะครับแรกๆอ่ะตอนคุมไม่เข้ามือมันจะเล่นยากโกนาเต้ผมบอกเลยแต่ถ้าแบบคุมเข้ามือแล้วได้จังหวะมันอ่ะ จะดักบอลแบบอะไรพวกนี้ดีกลางอากาศเคลียร์ได้แล้วก็พวกจังหวะวิ่งจังหวะอะไรพวกนี้เคลียร์ได้เลยตำแหน่งก็ไม่ได้หลุดมากด้วยนะโกนาเต้ พลิกตัวอะไรพวกนี้ก็ดีขึ้นนะถ้าเทียบกับปี ยี่สิบเอ็ด ยู ก่อนหน้านี้ที่เคยลองมาใช้มาประมาณปีที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดดูพลิกตัวดีขึ้นอะไรขึ้นต่อมาอุบาเมกาโน่ทรงเดียวกันเลยครับสองตัวนี้แค่อุบาเมกาโน่เร็วกว่าเยอะ แล้วก็จ่ายบอลคมกว่าด้วยโกนาเต้บางจังหวะจ่ายบอลอาจจะมีเป๋นะแต่อูบาเมกาโน่เนี่ยจ่ายบอลโคตรคมผมบอกเลยแล้วความเร็วแม่งเยอะจริงตัวเนี้ยวิ่งดักบอลได้ค่อนข้างบ่อยที่โดนเจาะทะลุบ่อยๆมันจะเป็นด้านทางโกนาเต้ทางด้านอูบาไม่ค่อยแบบโดนทะลุนะแต่อูบาเมกาโน่มันชอบขึ้นสูง ตอนผมใช้งานอ่ะมันหลุดขึ้นไปช่วงโซนกลางสนามเนี้ยโดนแทงมาอย่างนั้นมันจะวิ่งไม่ทันกูให้ความเร็วสองร้อยด้วยไม่ทันต่อมาก็เป็นทางด้านคอสนะครับตัวนี้ก็เอามายืนเฉยๆอ่ะนะความเร็วไม่ได้เยอะมากเปิดบอลไม่ไม่ดีขนาดนั้นผมบอกเลยเปิดบอลมันก็เหมือนตัวอื่นนะจริงๆเมนดี้ลงมาผมรู้สึกว่าเมนดี้แม่งทรงดีกว่าด้วยนะตอนเล่นจริงอะจังหวะวิ่งจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเมนดี้มันดูแบบมันดูสมดุลกว่าเวลาลงสนามแต่พลังเปิดบอลมันน้อยกว่านะแต่เล่นจริงมันดูแบบเล่นโอเคกว่าซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกทำไมเป็นงั้น นะแต่เราเล่นเพื่อเอา boost ให้กินมันเท่ๆอะไรอย่างนี้ก็ก็ต้องใช้ตัวนี้แหละจริงๆอ่ะถ้ามันตีติดบวกเก้าได้ผมว่าเรื่องความเร็วมันจะทำได้ดีกว่านี้เว้ยเพราะเราสามารถ boost ขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบได้เลยน่าจะเห็นผลขึ้นเยอะเสียดายที่แม่งไม่ติดนะส่วนต่อมาเป็นทางด้านผู้รักษาประตูยอริสก็อืมมันโดนยิงง่ายนะไม่ใช่ยอริสหรอกผมหมายถึงโกทุกตัวในเกมอ่ะมันโดนยิงง่ายไปหน่อยขยับโกก็แล้วดึงโกก็แล้วเวลาดึงโกมาแบบดึงมาแถวๆเนี้ยเนี่ย ดึงมาแถวๆเนี้ยบางทีมันไปหยุดต่อหน้าเขาเลยอ่ะซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันก็แม่งไม่จับนะมันจับได้มันก็ไม่ค่อยจับผมก็ไม่รู้จะคุมโกยังไงนะแต่ว่าลูกยิงไกลยอริสผมว่ามันเซฟได้ดีนะลูกในกรอบถ้าดักดีๆก็ดักได้แค่เราต้องพยายามคุมโกแค่นั้นเลยโกทุกวันเนี้ยแม่งเป็นอย่างนี้เกือบทุกตัวแต่ถ้าเอาแบบเซฟแย่แบบเห็นผลในทีมก็มีลูกซีดานเนี่ยแหละโดนยิงไกลง่ายเป็นพิเศษแล้วก็ในกรอบโดนยิงค่อนข้างง่ายถ้าเราไม่คุมผู้รักษาประตู เปลี่ยนจากยอริสมาเป็นลูกซีดานอ่ะโดนยิงง่ายจริงคนดูถ้าเทียบในระดับเดียวกันเทียบกับซัมเมอร์อย่างเงี้ยปีแบบปีน้อยๆปีเก่าเหมือนกัน ซัมเมอร์ทรงดีกว่าเยอะเลยนะแล้วก็เมยองที่ใช้งานนะคุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะถ้าไปทำมิลานก็ได้ใช้แน่ๆเมยองของดีต่อมาก็ตูรามครับความเร็วดีปะทะดีตูรามเอายืน ซี บี ยืนแบ็กยืนกลางรับยืนได้หมดเลยแม่งเก่งแต่ถ้าเอามายืนตรงกลางรับอะขึ้นเกมลุกอาจจะลำบากหน่อยเพราะแม่งได้แค่ปะทะเรื่องยิงอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นต่อมาก็เมนดี้นี่พูดไปแล้วนะเมนดี้เก่งแต่เราเอา boost ปัจจุบันก็เลยต้องเก็บไว้สำรองต่อมาก็เป็นโคโลนะโคโลนี่ก็ห่างหายไปนานนะกลับมาใช้ผมมาวิ่งจริงตอนลงสนามผมก็รู้สึก feel แบบห่างจากเอ็มบัปเป้แค่นิดเดียวเองนะเรื่องความเร็วไม่ได้เยอะเลยแล้วราคามันถูกมาก ตัวราคาแค่เนี้ยราคาโคตรดีแล้วเล่นทะลุช่องก็ได้ยิงก็ได้ก็ถ้าใครเปลี่ยนจากปี เอส พี แอล มาเป็นปีนี้ผมว่าเก่งขึ้นเยอะผมบอกเลยต่อมาเบนเซม่าก็จากที่ใช้งานนะมันยิงไกลดีพวกลูกยิงลูกปั่นลูกเต็มข้ออะไรพวกเนี้ยส่วนเรื่องเบียดเรื่องปะทะก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ feeling แม่งก็พอๆกับซีดานอะเอาง่ายๆถ้าให้ผมประมาณอะแต่ยิงไกลดูมีน้ำหนักกว่าเบนเซม่า แล้วก็การหาช่องอะไรพวกนี้จริงๆเบนเซม่าไปเล่นหน้าเป้าได้แม่งคมยิงในกรอบอะไรพวกเนี้ยก็เดือดนอกกรอบก็ยิงได้ประมาณนี้แหละแต่ไฮไลท์ไม่ค่อยมีนะไอ้พวกตัวสำรองอ่ะพวกผมเล่นแบบเล่นในไลฟ์ไปหลายวันแล้วอ่ะช่วงที่อัดคลิปผมเน้นแค่ตัวหลักก็จะมีแต่คำพูดให้ประมาณนี้เลยสำหรับฝรั่งเศสบูธปัจจุบันมูลค่าห้าสิบล้านล้านนะครับใครชอบไหมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็ฟูลต่อไปจะเป็นทีมอะไรก็ติดตามกันต่อไป
I live my own life in